กินเลยกินเลยพี่น้องเดี๋ยวโทรศัพท์ตัดอีกแล้ว โทรศัพท์ตัดกันนี้เลยเนาะ <laughs> สงสัยเอาอีกเครื่อง Bangkok Thailand อันนี้ปลาดุกย่างใส่ไว้ในตู้เย็นก็เลยเอามาต้มใส่น้ำปลาร้านิดหนึ่งจ้ะ จะเอาไปทำลาบปลาดุก ผักพร้อม จะใส่ใบมะกรูดกับข่าด้วยนะ นี่คือเนื้อปลาดุกแกะก้างแล้วนะน้ำปลาร้านัวๆเนี่ยใส่ไปเลยมันตำว่ายากดอกพี่น้อง มะนาวก็บีบไปแล้วพี่น้องไม่ได้บีบให้ดู โอ้ยหอมดีนี่ข้าวคั่วนี่อยากใส่ใส่หลายๆคั่วเองพี่น้องอยากใส่ใส่หลายๆนี่ ป๊าดโถ พริกขั่วก็หอมพี่น้องนี่ขั่วเอง รุ่นนี้ ใบพักก็ใส่ไปเลย บางคนก็ไม่ต้องใส่เนาะแต่ไปดานี่อยากใส่ใส่ไปเลย เดี๋ยวนี้ ดู ทำไปทำมามันก็แหลกเองแหละพี่น้อง ไม่ได้ซับซ้ำ ซับมันก็กระเด็นคือเก่าเนี่ยตามไปตามมาเดี๋ยวมันก็แหลก ดูกันพอสมควรพี่น้อง จืดอยู่พี่น้องเติมน้ำปลา มันจะเมื่อมันเมื่อไปเลย กินอยู่อย่างไทยพี่น้อง เงียบเป็นหลับ ขยับเป็นรับประทาน ป๊าดถ้วยน้อยโพดบานนี่ ป๊าดถ้วยน้อยคือ <laughs> มันไม่มีถ้วยที่เหมาะสมอะพี่น้อง ใหญ่ก็ใหญ่โพด อันนี้เป็นถ้วยข้าวญี่ปุ่น ข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า มาทานข้าวกับปาริดาค่ะเพื่อนๆทุกคนทุกคนท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ลาบปลาดุก อย่างหลายอยู่ด้วยเนี่ย ถ้าไม่อิ่มนะ เดี๋ยวค่ำๆไปซื้อข้าวเหนียวมาอีก เขามีขายหลายเจ้าอยู่จ้ะตอนเย็นเนี่ยใกล้ กินเลยกินเลยพี่น้องเดี๋ยวโทรศัพท์ตัดอีกแล้ว โทรศัพท์ตัดกันนี้เลยเนาะ <laughs> สงสัยเอาอีกเครื่องมาถ่าย <laughs> แซ่บแซ่บ เพราะว่าเขาปลาดุกเขาย่างมามันก็อร่อยอยู่แล้วเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บวะ คิดว่านะ ใส่ผงชูรสนิดนึงพี่น้อง ว่าน้ำปลาร้ามันอร่อยอยู่แล้ว ปลาร้าตัวเนาะ ถ้าไม่กินผักสดหลายๆ ค่ะ ได้กินผักหลายพี่น้อง ผักสด อันที่จริงอะ ถ้าไม่มีต้นหอมผักชีก็ ใส่หัวหอมอย่างเดียวก็ได้เนาะ แต่อันนี้มีต้นหอมผักชี ผักชีไปเรื่อย ขอบคุณหลายๆ นะคะ ที่มาเยี่ยมชมอ่ะ กรุงเทพก็อากาศสบายๆ มีฝนตกสลับบ้างบางวันนะ Nice weather. Thanks everyone. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful day. Bye bye. Bye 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 bye.